ผมก็เข้าใจว่ากลไกตลาด demand supply อ่ะมันเป็นสิ่งที่ที่เป็นเรื่องปกติในตลาดบางอย่างเนาะเออแต่ว่าผมว่าในวงการพระเครื่องมันจะมีความสำหรับผมแล้วกันนะสำหรับผมผมคิดว่ามันแปลกหน่อยตรงที่ว่าเราผมว่ามันมันมีหลายองค์ประกอบประกอบกันทั้งที่เป็นเหตุเป็นผลและไม่เป็นเหตุเป็นผลเช่นศรัทธาองค์นี้พุทธคุณแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งบางทีเอ้ยพิสูจน์ไม่ได้แต่ถ้าศรัทธาก็ก็ศรัทธา
อืม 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 แต่ไม่เกี่ยวกับมูลค่านะ
เอออ่ะบางอย่าง อ่า
ไม่เกี่ยวแยกกันเลยนะมูลค่าก็ฝั่งมูลค่า
อ่า
อ่าอ่า
อ่าใช่แล้วผมรู้สึกเออมันมีหลายปัจจัยมากนะที่มันประกอบกันทำให้แบบว่าเราจะเห็นเห็นสิ่งเนี้ยว่าอะไรเออแล้วผมรู้สึกว่ามันก็เป็นโลกที่แปลกดีสำหรับผมเหมือนกันอะไรเงี้ยฮะอืม
ถ้าคุณเข้าใจรองเท้าเนี่ย คุณเข้าใจพระเครื่องแน่นอน ถ้าคุณเข้าใจอาร์ตทอยคุณก็เข้าใจพระเครื่องแน่นอน
<laughs> เออ
แต
อืม่
อาร์ตทอยกับรองเท้ายังปลอมได้ไม่เหมือนเท่าพระเครื่องเลยว่ะ
อืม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 
คุณแบบไนกี้ปลอม คุณก็สามารถ test ได้ด้วยวิธีการง่ายๆใครก็ test ได้อะ
อืมอืม อืมถ้าถ้าดูเป็นก็นี่ตรงนี้เองมันไม่คุณภาพเห็นและต่างกันเออ
แต่ เออแต่พระปลอมอะ test ยากกว่าเยอะเลยนะ
อืม
มันมากไอ้ตรงนี้ที่มันงงครับ
อืม
ตั้งแต่ความเป็นศรัทธาแล้ว แล้วก็ทำไมถึงต้องปลอมของที่เป็นศรัทธาขนาดนี้ก่อน
อืม
อืม แล้วเหตุผลคืออะไรจะเอาข้ออ้างอะไรมาสุดท้ายก็คือจะปลอมหลอกกันเอาเงินนี่แหละแต่ปลอมพระ
อืมอืม อืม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 